ผมสุดใจส่งทั่วไทย รายงานตัวอีกแล้วครับก็จะรายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทย แต่วันนี้ ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรมาติดตาม สวนแตงโมที่ใช้โสมแดง สวนแตงโมของใครตามผมมาอีกแล้วครับตามเป็นประจำ <laughs> เจอแล้วครับเจอแล้วครับอ่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้นี่ผมสมพงษ์พันแท้จากสมแดงครับ
ครับผมแล้วอันนี้เที่ยวเนี้ยเฮียสมพงษ์ปลูกแตงโมกี่ไร่
ชุดนี้ปลูกไปสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่แล้วใช้โสมแดงไปกี่ชุด
ก็ เอาสมแดงมาชุดนี้ก็มันติดหน้าฝนก็เลยสั่งมาลังหนึ่งเลย
ครับผม อันนี้แล้วแล้วแล้วเฮียสมพงษ์อันนี้ฉีดไปกี่ครั้ง
ก็ สั่งสมแดงมาลังหนึ่งก็ฉีดจนแตงโมตัดได้พอดีครับก็เริ่มแรกที่แตงโมเริ่มจะ ได้สิบห้าวันผมก็เริ่มฉีดโสมแดงแล้วนะ
ครับผม
ผมจะฉีดฝาขาว เฮ้ยฉีดโทษทีครับผมจะฉีดฝาแดง ฉีดฝาแดงไปก่อนสักสองหน พอมันเริ่มจะ เผายาวๆประมาณสักยี่สิบห้าวันมันก็เริ่มเผายาวแล้วแตงโมอ่ะ พอครบสามสิบห้าวันเนี่ยผมจะฉีดฝาแดงกับอะมิโนบวกกัน
ครับ
ผมเริ่มเริ่มจะเอาลูกแล้ว
ครับ
มันก็จะบำรุงเถาทำให้รากเดินดี
ครับผม
ที่วันนี้แฟนพันธุ์แท้โสมแดงมาสวนแตงโมของผมก็คือว่า ผมมีของดีๆอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกร ที่ทำไร่ทำสวนด้วยกัน
ครับผม
ถ้าหลังจากยี่สิบห้าวันไปถึงสามสิบห้าวันให้ฉีดฝาแดงกับอะมิโน
ครับ
มันจะเร่งเปิดตาดอกทำให้ลูกสวยทำให้ติดลูกติดดีลูกไม่หลุด
ครับ ครับผม
ถึงจะโดนฝนยังไงก็ลูกก็อยู่คงเดิม
ครับผม
แล้วก็หลังจากสี่สิบห้าวันไปแล้วให้พี่น้องเกษตรกรฉีดฝาขาว
ครับ
มันจะเพิ่มลูกใหญ่
อืม
เพิ่มให้สร้างเนื้อขึ้นมา แล้วก็ทำให้ผลผลิตเราได้ดี
ครับ
ผมมีของดีๆวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำพี่น้องไร่ทำสวนด้วยกัน คือวันนี้สมแดงก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสมพงษ์ที่ปลูกแตงโมมานะครับแล้วก็ปลูกถั่วผมก็ปลูกแตงกวาผมก็ปลูก
ครับผม ครับ
แตงโมชุดนี้ปลูกไปสิบห้าไร่ก็ได้ไปห้าสิบกว่าตัน
ห้าสิบตัน
ครับแล้วก็ทีนี้ว่าถ้ามันไม่ติดฝนมากเนี่ยมันจะได้ถึงเจ็ดแปดสิบตันนะเพราะว่ามัน้แต่ผมก็มีโสมแดงช่วย
โอ ครับผม
เนี่ยครับฉีดโสมแดงไปหลังจากสี่สิบห้าวัน
ดูนี่ครับ
มันจะสร้างเนื้อสร้างความหวาน
ครับผม
ผมมีของอะไรดีๆจะมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรปลูก
ครับ
เป็นถั่วเป็นแตงกวาเป็นแตงโมก็เป็นพืชผัก
ครับ
ที่ว่ามีลูกได้อ่ะให้พี่น้องใช้เลยครับฝาแดงกับอะมิโน
ครับ
หลังจากยี่สิบห้าวันไปถึงสามสิบห้าวัน สี่สิบวันสี่สิบห้าวันให้พี่น้องสีฝาขาวเลยครับ
ครับ
มันจะสร้างเนื้อสร้างผลให้เราได้คือไม่เน่าไม่เสีย
ครับ
จะเก็บได้นานเลยครับแตงโมผมครับตรงนี้ก็ประมาณหกโลกว่า
โอ้โห
นี่ครับแตงโมมีดสามนะครับเนี่ยที่ในแผงเนี่ยเป็นมีดสาม
โอ้นี่นี่มีดสามแล้ว
ครับนี่มีดสามนะครับ
โอ้นี่ขนาดมีดสามนะครับ
เนี่ยมีดสามนะครับเพราะว่า
โอ้ดูดูเองครับดูเอง
เนี่ยมีดสาม
ครับอันนี้ไม่ไม่ได้โม้นะครับอันนี้เจ้าของสวนเขายืนยันจริงๆนะครับไม่ได้โม้
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่คือว่าเราพูดกันที่ว่าเปิดเผยความจริงมีอะไรดีๆก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกร
ครับ
เนี่ยฝาแดงฝาแดงตัวเนี้ย
ครับผม
เนี่ยฝาแดงตัวเนี้ย ให้พี่น้องให้สีคู่กับตัวนี้นะ
ครับ
หลังจากยี่สิบห้าวันไปแล้วเป็นผักเป็นพืชเป็นเป็นจับมันจะดีมากเลย
ครับผม
แล้วก็หลังจากสี่สิบห้าวันไปเราจะเอา เพิ่มความลูกใหญ่ให้ลูกมันสวยผิวมันสวยเราก็สีดฝาขาวเข้าไป
ครับ ครับผม
แล้วพี่น้องก็พยายามดูสามสี่วันว่าเราสีดฝาขาวไปแล้วเนี่ย
ครับ
ที่เราสีดไปมันจะได้ผลขนาดไหน
ครับผม
แต่คำยืนยันจากสมพงษ์สวนแตงโมครับ จะออกสีนี้เลยแตงโมเราไม่ต้องไปฉีดยาแดงไม่ต้องฉีดยาหวาน
ครับ ครับผม
คือเราใช้ฝาขาวไปเนี่ยก็
ครับ
แล้วก็ผมก็มีสิ่งดีๆ ก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกร คือเรามีใช้ของดีๆมาแล้วก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรมาใช้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรต้อง พิสูจน์ด้วยตัวเอง
ครับผม
ผมเนี่ยแต่ก่อนผมไม่ค่อยเชื่อโสมแดงนะแต่ตอนนี้ผมมาใช้มาเนี่ยสามปีแล้วเนี่ยครอบครัวผมก็ดีขึ้น
ครับผม
ทุกอย่างก็หลังจากโสมแดงขึ้นมานี่ทุกวันก็ดีขึ้นทุกอย่างเลยครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครอบครัวก็ดีขึ้น
ครับผม ครับผม
ทำสวนแตงโมก็ได้ผลผลิตดีทำแตงกวาทำถั่วก็ผมก็ไม่เคยทิ้งโสมแดง
ครับผม
ชุดนี้ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากพี่น้องผมย้ำอีกคำหนึ่งว่าผมมีของดีๆ
ครับ
จากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรใช้เถอะครับใช้เลย
ครับผม
ใช้ไปแล้วพี่น้องจะไม่ผิดหวัง
ครับ
นี่คำยืนยันจากสมพงษ์สวนแตงโมที่อยู่หนองยางตำบล หนองยางอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ครับผม
พี่น้องอย่าลืมผมย้ำว่ามีของดีๆเราต้องบอกพี่น้องเกษตรกรเราจะใช้คนเดียวไม่ได้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรก็จะได้ดีๆขึ้นเหมือนสมพงษ์สวนแตงโม
ครับผม
สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรหรอกครับก็ให้พี่น้องใช้เลยครับใช้เลย
ครับ
ใช้แล้วก็ ไม่ผิดหวังครับยืนยันจากผม
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม
ครับผมแล้วอันนี้อันนี้แล้วผมอยากจะทราบว่าตรงเนี้ย
ขอบคุณครับ
แตงโมเฮียสมพงษ์ ฝนตกตลอดมีปัญหาไหมครับมันกระทบกระเทือนไหม
ฝนตกตลอดตอนนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีไม่มีปัญหาเพราะว่าผมใช้ฝาแดงทำจะรากเดิน
ครับผม
รากเดินยอดเดิน
ครับผม
ตัวนี้ทำให้รากเดินแล้วก็มันจะจับตาดอกคู่กับอะมิโนเนี่ยมันจะดีมากเลยนะหน้าฝนหน้าหนาวก็ใช้ดี
ครับผม ครับ
คือว่าโสมแดงเนี่ยเขาจะปรับอุณหภูมิของเขาเองปรับสภาพของเขาเอง
อ๋อครับผมครับผม
เขาจะปรับอากาศปรับสภาพของเขาถ้าว่าเราฉีด ที่โคนไปรากเขาจะเดินดีถ้ามัน
ครับ
หนักๆยอดหน่อยเขาก็ลอกยอดเขาก็จะรับอาหารได้จากโสมแดง
ครับผม
ทำให้ยอดเดินดีใบดี
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
แล้วก็รากดี
เยี่ยม
พี่น้องเกษตรกรครับใช้เลยครับไม่ต้องเสียดายตังค์ใช้แล้วคุ้มค่า
ครับ
ครอบครัวจะดีขึ้น
ครับ
ผมมีสิ่งอะไรดีๆผมก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกร
ครับผม
ใช้เลยครับยืนยันจากสมพงษ์สวนแตงโมที่อยู่ หนองยางบ้านเมืองชลบุรี
ครับผม แล้วผมอยากจะทราบว่าอัตราการใช้
อัตราการใช้ก็
ช่วงเล็ก
เดี๋ยว กล้องมาก่อน อัตอัตราการใช้ก็คือว่า ผมจะใส่น้ำต่อน้ำสองร้อยลิตร ต่อสองฝา
ๆครับ
อันนี้ผมจะใส่สิบช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ ครับผม
พอหลังจากสามสิบวันหรือสามสิบห้าวันผมก็เพิ่มเป็นสี่ฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
อันนี้เราก็เพิ่มไปอยู่ประมาณสิบสองช้อน
อ๋อ
ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งตัวไทยจะพาทุกท่านมาดูแตงโมของเฮียสมพงษ์นี่คือแตงโมมีดสามนะครับ แต่ผม ซื้อมาแล้วก็ลืมผ่าครับเอามาเก็บไว้ พอดีนึกขึ้นได้ก็เลย เอามาผ่านี่ก็หลายวันแล้วนะครับแต่ดูสภาพแตงครับนี่ขนาดแตงหน้าฝนนะครับฝนตก น้ำท่วมร่องนะครับ ข้างๆกันน้ำเจอไปหมดแต่ แตงเสียสมพงษ์สุดยอดจริงๆครับแล้วหวานมากครับหวานมากเลย ถึงบอกว่าโสมแดงของเราช่วยท่านได้แน่นอนครับเกี่ยวกับพวกระบบ เอ่อรากหรือให้รากให้กินน้ำสม่ำเสมอครับเจอฝน ไม่ใช่ปัญหาสำหรับโสมแดงครับ ครับผมโสมแดงเราเอาอยู่ครับผม โสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก หก เจ็ด ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับผมสวัสดีครับ